อุเทตยัญจักขุมาเอกราชาลิสวันโนปฐวิภาโสตังตังนัมสสามิอลิสวันนังปฐวิภาสังตยัจจกุตตาวิหาเลมุติวสังเยภามนาเวทคุสาปตเม เตเมนะโมเตจะมังปาลยันตุนะมัตุพุทธานังนะมัตุโพธิยานะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสวลิตังอัตวาโมโลจลติเอสนา อุเทตยัญจักขุมาเอกราชาลิสวันโนปฐวิภาโสตังตังนัมสสามิอลิสวันนังปฐวิภาสังตยัจจกุตตาวิหาเลมุติวสังเยภามนาเวทคุสาปตเม เตเมนะโมเตจะมังปาลยันตุนะมัตุพุทธานังนะมัตุโพธิยานะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสวลิตังอัตวาโมโลจลติเอสนา อุเทตยัญจักขุมาเอกราชาลิสวันโนปฐวิภาโสตังตังนัมสสามิอลิสวันนังปฐวิภาสังตยัจจกุตตาวิหาเลมุติวสังเยภามนาเวทคุสาปตเม เตเมนะโมเตจะมังปาลยันตุนะมัตุพุทธานังนะมัตุโพธิยานะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสวลิตังอัตวาโมโลจลติเอสนา อุเทตยัญจักขุมาเอกราชาลิสวันโนปฐวิภาโสตังตังนัมสสามิอลิสวันนังปฐวิภาสังตยัจจกุตตาวิหาเลมุติวสังเยภามนาเวทคุสาปตเม เตเมนะโมเตจะมังปาลยันตุนะมัตุพุทธานังนะมัตุโพธิยานะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสวลิตังอัตวาโมโลจลติเอสนา อุเทตยัญจักขุมาเอกราชาลิสวันโนปฐวิภาโสตังตังนัมสสามิอลิสวันนังปฐวิภาสังตยัจจกุตตาวิหาเลมุติวสังเยภามนาเวทคุสาปตเม เตเมนะโมเตจะมังปาลยันตุนะมัตุพุทธานังนะมัตุโพธิยานะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสวลิตังอัตวาโมโลจลติเอสนา อุเทตยัญจักขุมาเอกราชาลิสวันโนปฐวิภาโสตังตังนัมสสามิอลิสวันนังปฐวิภาสังตยัจจกุตตาวิหาเลมุติวสังเยภามนาเวทคุสาปตเม เตเมนะโมเตจะมังปาลยันตุนะมัตุพุทธานังนะมัตุโพธิยานะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสวลิตังอัตวาโมโลจลติเอสนา กรณียมัตตกุสเลนะยันตังสันตังปะทังอภิสเมจาสกโกอุชูจะสุชูจะสุวัจโจจัสสะมุตุอนัตติมานี สันตุสโกจะสุปโลอัปปกิจโจจะสันโลกวุติสันตินทรีโยจะนิปโกจะอัปปะคะโปกุเลสุอนันุกิโต นะจะขุทธังสมาจเลกินจิเยนะวินยูปะเลภวทายุง สุขิโนวาเขมิโนโหนตุสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตตาเยเกจิปานภูตติตถาวาทาวลาวานวเสสาทีคาวาเยมหันตาวามัชฌิมาลสกานุขทุลา ทิฏฐาวาเยจะทิฏฐาเยจะทูเลวสันติอุทูเล ภูตาวาสัมภเวสีวาสพเพสัตตาภวันตุสุขิตตานปโลปลังนิคุเปทะนันติมัญเยถากตยินังกินจิ พยาโลสนาปทีกสัญญานาญญมัญญสตุกมิเชยามาตายถานิยังปุตังอายุสาเอกปุตตมนุลเคเอวัมปีสัพภูเตสุมานะสัมภาวเยอปริมาณัง เมตัญจะสัพพโลกัสมิงมานะสัมภาวเยปริมาณังอุทธังอโทจติริยัญจะสัมภาทังอเวลังอสัปตัง ตินทันจลังนิสินโนวาสยาโนวายาวตัสสะวิคตมิโทเอตังสติงอธิไถยะพัมมเมตังวิหาลังอิตมาหุทิฏฐินจานุปคัมมสีลวาทัสเนนะสัมปันโนกาเมสุวินัยเคขังนหิชาตุขปสยยังภเลติเต